สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่ติดตาม ไอ จี ของผมด้วยนะครับ จนตอนนี้ทะลุแสนกว่าแล้วนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนน่ารักมาก แล้วเจอกันอีกนะครับ